ถ้าถูกนี่ร้อยล้านพันล้านเลย
นี่มันเป็นลอตเตอรี่ อันนี้เขาเรียกว่าลอตโต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ลอตโต้ อ๋อครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นของสวิตเซอร์แลนด์เรียกเรียกลอตเตอรี่ลอตโต้อันนี้ลอตเตอรี่ออยโล
อืม ครับ
ค่ะ ถ้าถ้าถูกครั้งหนึ่งจะได้เป็นร้อยล้านพันล้านขึ้นไปก็แล้วแต่
เราตั้งใจรับพร
อ๋อ
ว่า
เลย
ครับ
ผู้คนจะซื้อมากเท่าไหร่
ตามรับพรถ้าไม่มีน้ำ
ครับ
แต่ท่านบอกว่าโชคดีโชคดีโชคใหญ่พันล้าน
ก็น้ำจิตน้ำใจก็ได้
ครับ สาธุครับ
สาธุ
สวัสดีครับ KokkokNews ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บนศาลากลางประเรียนวัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนา ตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลก็เดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมเยอะมากครับ ทั้งถวายภัตตาหารเช้า ถวายสังฆทานครับ ตอนนี้กำลังต่อแถวเพื่อสวังถวายสังฆทานกับหลวงพ่อนะครับ
โอ้โหมาแล้วแต่กอดทีเดียว
แถวยาวมากครับ หลวงพ่อต้องทำเวลานะครับ เดี๋ยวก็จะเลย สิบเอ็ดนาฬิกา
ลุกเลยนะครับใครจะถวายลุกเลยนะครับ
ตอนนี้ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีแล้วนะครับ เพราะหลังจากถวายนี้เสร็จก็ต้องหลวงพ่อก็ให้พรแล้วก็
ถ้าเลยเวลาฉันถ้าฉันไม่ได้นะครับลุกเลยนะครับใครจะถวายนะครับ
ไหว้พระ
สองมือแม่
รับสองมือมือเดียวนี่ให้นะครับ ถ้ารับของเนี่ยให้รับสองมือ ถ้ามือเดียวเนี่ยคือให้ หลวงพ่อบอกแบบนี้นะครับ ยังเหลือแถวยาวอยู่นะครับตอนนี้ มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ผมเองก็มีแม่ฮักอยู่สวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ ก็ร่วมทำบุญกับวัดป่าอรุณธรรม หลายรอบแล้ว คุณแม่ลินดานะครับ ก็ขอให้คุณแม่ลินดาสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยหาย เจ็บหายป่วยนะครับ ตอนนี้คุณแม่ลินดาก็อยู่ที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นแม่ฮักของก๊อกก๊อกนิวครับ คุณแม่ก็ได้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญกับ หลวงพ่อชุมพรนะครับ
อนุโมทนา อะไรได้ มาได้ไม่ได้ด้วย อ๋ออนุโมทนา อนุโมทนาผล เออมันลองช้าง ตามตามอ่ะนิดเดียวพอพี่เด็กหมดละ ไม่รู้หมดยังหมดแล้วมั้ง เอาอ่ะมาครับ เผื่อไว้
นี่ไง
อ่ะ
คนบ้านเฮาตัวนี้
บ้านสังคมพัฒนา คนที่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็มาต่อแถว นะครับ มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มาทำบุญกับหลวงพ่อชุมพรสันตสีโล ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยม อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เหมือนคล้ายๆล้างของพิษใช่ไหมครับ คล้ายๆลอตเตอรี่ของประเทศนอก ให้ให้จับให้หน่อย
เป็นอะไรเป็นลอตเตอรี่ต่างประเทศเหรอ
เอา เอา
ถ้าถูกนี่ร้อยล้านพันล้านเลย
เอาละ อันนี้ อ๋อครับอาจารย์ ครับ
ใกล้สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ อ่านี่ก็จะหมด ท้ายนี้ครับ
เจเจเริ่มงานกับปิดงาน
เสร็จแล้วนะครับ อยากจะรู้ว่าเมื่อสักครู่นี้เอาอะไรไปให้หลวงพ่อจับให้
อ๋ออันนี้มันเป็นลอตเตอรี่ อันนี้เขาเรียกว่าลอตโต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ลอตโต้ อ๋อครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นของสวิตเซอร์แลนด์เรียกเรียกลอตเตอรี่ลอตโต้อันนี้ลอตเตอรี่ออยโล
อืม ครับ
ค่ะ ถ้าถ้าถูกครั้งหนึ่งจะได้ เป็นร้อยล้านพันล้านขึ้นไปก็แล้วแต่ว่า
เราตั้งใจรับพรเลย
ครับ
ผู้คนจะซื้อมากเท่าไหร่
ตามรับพรถ้าไม่มี
ครับ
แต่ท่านบอกว่าโชคดีโชคดีโชคใหญ่พันล้าน
น้ำก็น้ำจิตน้ำใจก็ได้
ครับ สาธุครับ
สาธุค่ะ
ครับ รับพรจากหลวงพ่อนะครับ